สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทองคำทุกท่านเลยนะคะ กลับมาพบกับรายการเกาะติดเทรนด์ทอง Gold Weekly กับเว็บไซต์ sctgold.com และช่อง YouTube SCT Gold Trader รายการที่จะสรุปความเคลื่อนไหว ภาพรวมของการลงทุนทองคำตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมา พร้อมคาดการณ์แนวโน้มการลงทุนทองที่จะเกิดขึ้นในสัปดาห์นี้ ประจำวันที่ 23-27 มกราคม 2566 ไม่พลาดทุกข่าวสารการลงทุนทองคำแบบนี้นะคะ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง SCT Gold Trader ทันทุกข่าวสารเกาะติดเทรนด์ทองกันทุกสัปดาห์กันแบบนี้เลยค่ะ ในสัปดาห์นี้นะคะ ก็ยังคงเป็นสัปดาห์ของเทศกาลตรุษจีนค่ะ และเมื่อย้อนกลับไปดูเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ทองคำยังคงปรับตัวขึ้น จากการคาดการณ์ที่ว่าเฟดจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเพียงแค่ 0.25% ที่จะมีการประชุมนโยบายการเงินครั้งแรกของปีนี้ค่ะ หลังจากที่ดัชนีราคาผู้บริโภคหรือ CPI นะคะ และดัชนีราคาผู้ผลิต PPI ของสหรัฐตัวเลขที่ออกมาต่างก็บ่งชี้ว่าเงินเฟ้อของสหรัฐได้ผ่านจุดสูงสุดไปแล้วค่ะ และเมื่อเรามาดูที่ Fed Watch 2 ของ CME Group นะคะ ก็พบว่านักลงทุนให้น้ำหนัก 97% ที่เฟดจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย 0.25% ในการประชุมที่จะมีขึ้นในวันที่ 31 มกราคมถึง 1 กุมภาพันธ์นี้ค่ะ และในวันนี้นะคะ ได้รับเกียรติจากคุณพิพัฒน์ วชิรลาภไพฑูรย์ กรรมการผู้จัดการบริษัท Synergy Commodity Trade จำกัด หรือ SCT Gold มาร่วมวิเคราะห์แนวโน้มทองคำในสัปดาห์นี้ไปด้วยกันค่ะ
สวัสดีค่ะคุณพิพัฒน์
ครับ สวัสดีครับคุณหยกครับ
สวัสดีวันตรุษจีนค่ะ
ครับซินเจียอยู่อีซีมิฮัวชัยทุกๆท่านนะครับ
ค่ะ โอเคค่ะคุณพิพัฒน์คะทองคำยืนเหนียวมากเลยค่ะยังยืนไม่หลุด1,900เลยอย่างนี้เนี่ยมองเป็น uptrend ได้หรือยังคะ
ใช่ครับ ถ้าเรามาดูในกราฟระยะ สั้นๆนะครับ
ค่ะ
ทองเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับ
ค่ะ
เนื่องจากว่าเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยราคาทองเนี่ยไม่ ยืนเหนือระดับ 1,900 เหรียญได้นะครับ ซึ่งเป็นภาพเชิงบวกมากในภาพระยะสั้น
ค่ะ
นะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ราคาทองเนี่ย นะครับ พอขึ้นไปนะครับ ก็จะเริ่มมีแรง ขายกดลงมาบ้าง ครับเนื่องจากว่าราคาทองเนี่ยเป็น
ค่ะ
sideway up มาเป็นเวลาประมาณสัก 2-3 สัปดาห์แล้ว นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ยังไม่มีการพักฐานใหญ่
อืม
ตามหลักเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ ในระยะสั้นนะตอนนี้เราดูกันไปก่อนนะครับเพราะว่าเนื่องจากตรงนี้ เทรนด์ในระยะสั้นในกราฟรายชั่วโมงยังดูดีนะครับก็จะเริ่มดูไม่ดีมาสัก 30% ละนะครับ
อืมค่ะ
เนื่องจากว่าเมื่อวันศุกร์เนี่ยก็มีแรง ขายกดลงมานะครับแต่เช้าวันนี้ก็ ราคาก็พยายามจะดันขึ้นไป นะครับถ้า วันนี้ไม่สามารถข้ามพัน แนวต้านก็มีอยู่ที่40กับ50ซึ่งตรงนี้เป็นด่านสำคัญแต่เรายังมองว่า นักลงทุนยังต้องรอ ฟังเฟดนะครับใน FOMC ในกลางสัปดาห์หน้า นะครับ ก็เลยคิดว่าราคาทองยังไม่ไปไหนไกล นะครับทีนี้แนวรับเรามาดูแนวรับในระยะสั้นก็จะมีอยู่ที่ 1,920 นะครับก็คือตอนนี้ถ้าทองนะครับอยากจะ
ค่ะ
ขาขึ้นต่อไปเนี่ยต้องห้ามหลุด 1,920
อ่า ค่ะ
ตอนนี้ถ้าราคาทองหลุด 1,920 ก็จะมีกลับมาที่แนวรับสำคัญนะครับในระยะกลางเลยอยู่ที่ 1,900 เหรียญ
อืมค่ะ
ถ้าทองหลุด 1,900 เหรียญก็เป็นการพักฐาน ชุดใหญ่ก่อนจะขึ้นต่อ นะครับซึ่งจะเป็นจังหวะที่ดีในการซื้อนะครับเพราะฉะนั้นก็ วันนี้คร่าวๆเราก็มี 1,900 กับ 1,920 แนวต้านนะครับเราก็ดู
อ่าค่ะ
1,940 ถึง 50 ซึ่งตรงนี้แข็งมาก
อ่าค่ะ
นะครับ
โอเค ก็คือตอนนี้นะคะแนวโน้มของทองก็คือเปลี่ยนโซนการเล่นแล้วเรามามองแนวรับที่ประมาณ 1,900 ถึง 1,920 แล้วก็แนวต้านก็อยู่ประมาณ 1,940 ถึง 1,950 ประมาณนี้ใช่ไหมคะคุณวิพัฒน์
ใช่ครับ
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยสำหรับนักลงทุนที่มีช่วงที่ระมัดระวังที่จะมีแรงเทขายก็ในช่วงประมาณ 1,940 ถึง 1,950 แล้วถ้าเป็นของส่วนของราคาทองไทยล่ะคะคุณพิพัฒน์
ทองไทยเนี่ยเนื่องจากว่าราคาสปอตขึ้นแต่ค่าเงินบาทแข็ง
ค่ะ
นะครับตอนนี้ค่าเงินบาทเขาค่อนข้างแข็งเข้ามาในโซนแบบ คือแข็งค่อนข้างมากนะครับก็
ค่ะ
30% เริ่มส่งสัญญาณว่าก็ลงมาเยอะแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
ใช
นะค่รับก็พร้อมที่จะโค้งกลับไปเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวถ้าสปอตลง ทองค่าเงินบาทก็กลับมาอ่อนค่าขึ้นไปก็จะขึ้นไปแถว33กว่าอีกทีนึงนะครับก็จะทำให้ราคาทองไทยเนี่ยไม่ลงลึก
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
ขณะเดียวกันก็ไม่ขึ้นลึกก็เลยกลายเป็นไซด์เวย์
อือฮึค่ะ
นะครับแต่ภาพใหญ่ของทองไทยเนี่ยคิดว่าไม่น่าลงลึกน่ากลัวหรอกครับ ก็
อืมค่ะ
ตอนนี้เราก็ดูในกราฟถ้าดูในกราฟ ตัวทองไทยเราก็เห็นว่ามันอยู่แถวสัก 29,600 เนี่ยเป็นจุดที่
ค่ะ
นักลงทุนเริ่มพิจารณาทยอยเข้าได้
อ่า
ในตัว 96.5 นะครับแนวต้านก็อยู่แถวประมาณ950
ค่ะ อืมค่ะ
นะครับ950เพราะฉะนั้นก็ อะไรที่ต่ำกว่า 29600 เราก็ทยอยซื้อ นะครับ
โอเคค่ะ
เติมพอร์ตในระยะยาวของปีนี้เราก็มองว่าปีนี้ เราก็เชื่อว่าในเป็นผลดีกับทองเพราะว่าจะมีภาวะถดถอยที่เข้ามากดดันแล้วก็เฟดก็จะ
อืม
พิจารณาลดดอกเบี้ยหรือชะลอการขึ้นดอกเบี้ยนะครับเพราะฉะนั้น การพูดของเฟดนะครับของคุณโพเวลเนี่ยใน
ค่ะ ค่ะ
วันพุธหน้าเนี่ยนะครับ
ค่ะ
สำคัญจริงๆในปีนี้เลย
อ่า
เพราะว่าเขาจะส่งสัญญาณกันเพราะแล้วอย่างตอนนี้ตลาดเนี่ยก็คาดว่าการขึ้นดอกแค่ 0.25 แล้ว
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เรามารอดูกันตรงนั้น วันนั้นจะเป็นวันที่เราจะบอกภาพรวมของปีนี้ได้เลยนะครับส่วนสัปดาห์นี้
อ๋อ
เราก็มีตัวเลขสำคัญก็คือวันพฤหัสที่มี GDP สหรัฐแล้วก็
ค่ะ
วันศุกร์ที่จะมีดัชนีเงินเฟ้อนะครับ PCE อีกตัวหนึ่งซึ่ง2ตัวเนี่ยเฟดจะพิจารณาในการ ปรับนโยบายดอกเบี้ยนะครับซึ่งก็มีทั้งบวกกับลบก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ
ได้ค่ะรอดูตัวเลข GDP แล้วก็ PCE ในอาทิตย์นี้นะคะแล้วสำหรับสัปดาห์นี้ค่ะที่เป็นสัปดาห์วันหยุดยาวของจีนเกือบจะยาวทั้งสัปดาห์แบบนี้ค่ะโดยปกติแล้วมีผลต่อราคาทองบ้างไหมคะคุณวิพัฒน์
ครับผม เท่าที่เราดูจากในอดีตนะครับ
ค่ะ
ก็มีส่วนอยู่ประมาณสัก 30-40% เนื่องจากว่าประเทศจีนเนี่ย
อืมค่ะ
ก็เทศกาลเขาเนาะเขาก็จะ
ค่ะ
วันปกติเขาก็จะซื้อทอง
ค่ะ
กันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าช่วงตลาดที่เขาปิดนะครับก็กำลังซื้อก็จะลดน้อยลง
อืมค่ะ
นะครับแล้วก็ ปิดยาวๆอย่างเงี้ย นะครับ อันนี้ต้องรอดูตลาดสหรัฐละว่าถ้าเขารู้แล้วว่าทางตลาดพวกเอเชียเนี่ยนะครับทางพวกจีนเนี่ยเขาปิดอย่างเงี้ยวอลลุ่มเขามันจะไม่เยอะมากเท่าที่ควรเนี่ยเขาจะทำอะไรหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ <laughs>
เดี๋ยวคืนนี้ก็รู้เรื่องครับ
โอเค
ถ้าคืนนี้ใช่คืนนี้ถ้าตลาดสหรัฐเนี่ยพาลงเนี่ยทองอาจจะเข้าพักเข้าหมดของการพักฐาน
อืมโอเค
แต่โดยส่วนใหญ่แล้วก็ ผมก็เคยเจอนะบางช่วงที่เป็นเทศกาลตรุษจีนนะ
ค่ะ
แล้วทองลงมากเลย
อืม
ทองลงแบบ นักลงทุนแบบที่แบบ ซื้อลองในตลาดแบบ
ค่ะ
ฟิวเจอร์ของจีนเนี่ย
ค่ะ
เปิดมาอีกทีเนี่ยหน้ามืดเลยเพราะว่าลง เติมเงินกันแทบไม่ทัน
<laughs> อ่า
นะครับแต่ว่าณตอนนี้เทรนด์ของตลาดอารมณ์ตลาดตอนนี้มันเป็นบวกอยู่ นะครับเพราะฉะนั้นก็ถ้าคืนนี้สหรัฐไม่มีอะไรก็ทองอาจจะ
ค่ะ
sideway ไปรอจนถึงเฟดเลย
โอเคค่ะก็
ครับ
ด้วยสถานการณ์ตอนนี้
เราจะไป 2,000 อะไรกันค่อยมาว่ากันยังไม่ใช่ตอนนี้หรอกครับมันเร็วเกินไป
ได้ ค่ะ ค่ะแต่
<laughs> ครับ
ค่ะแต่ด้วยสถานการณ์ตอนนี้เหมือนหลายๆปัจจัยก็จะส่งผลบวกต่อทองนะคะ
ใช่ข่าวทุกอย่างเป็นบวกกับทองหมดเลย
โอเคค่ะขอบคุณคุณวิพัฒน์มากค่ะสำหรับวันนี้ค่ะ
ครับผม ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สำหรับนักลงทุนที่ต้องการลงทุนในทองคำ สามารถเริ่มต้นเปิดบัญชีซื้อขายทองคำแท่งแบบออนไลน์ได้ง่ายๆ กับ SCT Gold ด้วยราคาเรียลไทม์ตามราคาทองคำในตลาดโลก เทรดสะดวกรวดเร็วได้ทุกที่ทุกเวลา ผ่านออนไลน์ได้ที่เว็บไซต์ www.sctgold.com และบนแอปพลิเคชัน SCT Trade Plus ได้ตลอด 24 ชั่วโมง ไร้ข้อจำกัดด้านเวลา รับทองคำแท่งได้จริง และสามารถซื้อขายได้จากทุกที่ทั่วประเทศไทย พร้อมบริการปรึกษาฟรี รับคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญด้านการลงทุนทองคำอย่างใกล้ชิด เริ่มต้นลงทุนทองคำได้ง่ายๆ กับ sctgold.com สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม ได้ที่ Line Official @sctgold หรือโทรได้ที่เบอร์ 02-017-0777 ได้ทุกวันทำการจันทร์ถึงศุกร์เลยนะคะ โดยสามารถเริ่มต้นสร้างกำไรจากการลงทุนทองคำได้แล้ววันนี้ค่ะ